เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเลยนะครับ เมื่อธนาคาร Silicon Valley Bank ของสหรัฐเนี่ยถูกสั่งปิดกิจการนะครับ แล้วรัฐบาลก็เข้าไปควบคุมกิจการเรียบร้อยแล้ว ปัญหาก็คือว่าธนาคารเนี่ยขาดสภาพคล่องนะครับ เป็นธนาคารที่ใหญ่เป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ที่ปิดกิจการไปจะส่งผลกระทบให้กับธนาคารอื่นๆด้วยนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยปัญหาของ SVB ที่ถูกสั่งปิดไปเพราะขาดสภาพคล่องทางการเงินนะครับ กลยุทธ์การทำการตลาดของ SVB นะครับ เริ่มจากว่าเขาเนี่ยอยากระดมเงินฝากเยอะๆ เขาจึงให้ดอกเบี้ยในอัตราที่สูงนะครับ คนก็แห่มาฝากเงินกันนะครับ บริษัทสตาร์ทอัพบริษัทเปิดใหม่ก็มาแห่มาฝากเงินนะครับ Venture Capital ก็แห่มาฝากเงินทำให้เขาเนี่ยมีเงินฝากเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใน สองสาม ปีเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สาม เท่า สี่ เท่าเลยนะครับ เมื่อได้เงินฝากมาเยอะแล้วเนี่ยเขาจำเป็นที่ต้องไปลงทุนนะครับ เพื่อให้ดอกเบี้ยได้เกิดดอกออกผลมามากกว่า ดอกเบี้ยที่เขาจ่ายนะครับทำให้เขาต้องไปลงทุนในทรัพย์สินที่ มีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ อย่างเช่น พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเสี่ยงน้อยหน่อย แล้วก็ไปลงทุนหุ้นกู้ ซึ่งก็เสี่ยงมากหน่อยนะครับ พอลงทุนไปแล้วเนี่ย ก็ได้ผลตอบแทนมาก็มาคืนเป็นดอกเบี้ย ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นนะครับ เมื่อเฟดเนี่ยของสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยนะครับจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา สอง สาม สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เกิด ต้นทุนสูงในการลงทุนนะครับ เพราะว่าเมื่อดอกเบี้ยสูงเนี่ย บริษัทสตาร์ทอัพต่างๆ แทนที่เขาจะไปกู้เงินข้างนอกมาลงทุน เขาก็ไม่กู้แล้วนะครับ เขาก็จะมาควักเงินจากที่เขาฝากเนี่ยไปใช้นะครับ มาควักเงินก็คือถอนเงินจาก SVB ไปเรื่อยๆ ถอนไปเรื่อยๆ เมื่อถอนไปเรื่อยๆเนี่ย SVB ก็ไม่เหลือเงินแล้วนะครับ เพราะขาดเพราะเอาเงินไปลงทุนหมดแล้ว จึงต้องขายทรัพย์สินที่ลงทุนไป ซึ่งบางอันก็เป็นการลงทุนระยะยาวนะครับ เมื่อขายไปก็เกิดการขาดทุน SVB เนี่ยขายหุ้นขายขายหุ้นขายหุ้นกู้ขายพันธบัตรออกไปเกิดการขาดทุนนะครับ เมื่อเกิดการขาดทุนเนี่ยทำให้ statement เนี่ยไม่สวยนะครับ เขาจึงบอกว่าเเดี๋ยวเขาจะขอระดมทุนเข้ามานะ จะขายหุ้นเพิ่มทุน ทีนี้เมื่อเขาพูดอย่างนี้ปุ๊บ ตลาดก็เกิดการเรียกว่าตื่นตระหนกนะครับว่าโอ๊ยเกิดปัญหากับธนาคารนี้แน่นอน เพราะว่าต้องมีการระดมทุนต้องมีการเพิ่มทุนและเกิดปัญหาทางการเงินแน่นอน ก็ยิ่งแห่กันถอนเงินมากขึ้นมากขึ้นนะครับ วันเดียวเนี่ยหุ้นร่วงไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ทำให้เนี่ย รัฐบาลสหรัฐก็เลยต้องเริ่มมา take action นะครับ ภายใน สอง วันสั่งปิดกิจการเรียบร้อยแล้วทำงานได้เร็วมากเลยนะครับ แล้วก็จะต้องมาดูว่าปัญหาต่อไปคืออะไรในนี้นะครับ มาสะสางบัญชีกัน ซึ่งผมคิดว่าภายในน่าจะมีปัญหามากกว่าที่เราเห็นนะครับ แต่ว่าปัญหาที่จะกระทบกับเมืองไทยเนี่ย ตอนนี้ก็ยังถือว่าห่างไกลพอสมควร ถึงแม้ว่า SVB เนี่ยจะมีลงทุนใน stable coin นะครับ คริปโต แต่ก็ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ส่งผลกระทบเยอะในช่วงนี้นะครับ แต่สักพักหนึ่งก็จะดีขึ้น ก็จะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายกับประเทศไทยนะครับ แล้วก็ นักลงทุนคริปโตในเมืองไทยนะครับ